บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปาสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทธิอุทธินาทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัย นิไลไสเสนะเมรุราชพลนาราชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการิชัยยะชัยยะตุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวารุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุละคันตกชัยยะชัยยะคัจจคนนะตุลงสุกะระภุชงสีหพยคติปา ชัยยะชัยยะวารุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาจีวีชัยยะชัยยะธารณีตาเลสุธาสุ สัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธารณีสันติสัทธาชัยยะชัยยะมังการาลัญญาภวะเกชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทะคะนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอาราหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโร หะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคิ วายโยจะปาชุนโหกุมารโรอุตตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนสาวากาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะรัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลาสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเต ปโมทิตาชัยยตถาปมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลาสะจะปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลัสสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเต ปโมทิตาชยตถาเอเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมัตโตปะละชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมัตโตปะลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมัตโตปะลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปลังเกสิเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปาทกีนังกายกัมมังวาจากัมมังปาทกีนังปาทกีนังมโนกัมมังปณิทิเตปาทกีนาปาทกีนานิกตวานาลพันตเตปาทกีเนเตอัตตารัตตาสุขิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสหสเพหิยติภิสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวาราหากาโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสวิธิสวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามาตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอาภิสัมพุจติอาภิสเมติอาภิสัมพุจิตวาอาภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามาตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุจิตาวาอภิสเมตาวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติ อุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามาตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตาวาอภิสเมตาวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะคะเมยนาปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหินันตัง อปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิทธามนุปปะรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อิเจวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมะตันติตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก พอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามาริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะริงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน เนรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมาริสาเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมาริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาธิกายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุมาตา ปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตา สุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌยา สุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพสามาตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจามัจจานาวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสระสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภาวาสังเสทชาตาอาทโวปปาติกาเนยานิกังธรรมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะการนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมตาราชปุคาราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจาหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาหุนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทารังปเวจันโตกาเลเทโวปวัสตุวุติภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตาจังนิจังลักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะจังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขภยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา โหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตารังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตารังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตารัง สัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจกานันจายังภารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจกานันจายังภารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจกานันจายังภารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจกานันจายังภารังอรหันตานันจเตเจนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจกานันจายังภารังอรหันตานันจเตเจนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจกานันจายังภารังอรหันตานันจเตเจนารักขังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริต เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง ให้เป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ